สวัสดีครับวันนี้จะพามาอัปเดต ลูกไก่คอกแม่สีขาวนี่นะครับ ตอนนี้อายุประมาณ43วันนะ42 43วันนะครับ ก็ขนปีกแข็งๆขนหางแข็งๆเริ่มออกมาแล้วนะ ตอนนี้ก็เริ่มแยกออกแล้วนะครับว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมีย รู้สึกว่าตัวผู้จะมีประมาณ5ตัวนะครับ 4-5 ตัวไม่แน่ใจนะ เชื่องนะครับคอกนี้จับเล่นได้เพราะผมให้อาหารกับมือนะ อาหารเสริมนะครับไม่ใช่อาหารข้าวเปลือกมันถ้าข้าวเปลือกให้กับมือก็ คงจะนานนะก็เลยให้แต่ พวกอาหารหมูนมตอนเที่ยงๆอะไรประมาณนี้นะครับ เสริมเขาจะได้โตไวนะ นี่นะครับนี่คือตัวแม่ ไม่รู้โตมาจะเป็นสีอะไรนะครับ แต่ตัวผู้สีขาวมีประมาณสีเหมือน ออกขาวๆนี่มีประมาณ2ตัวนะ แล้วก็สีปกติก็มี ยังไม่แน่นะว่าจะเป็นสีอะไรพอโตขึ้นมาเปิดขนเรียบร้อย เพราะผมไม่รู้ว่าแม่ของตัวนี้เป็น ไม่รู้ว่าพ่อของตัวแม่เขาเป็นสีอะไรนะ รู้แต่ว่าแม่ของแม่เขาเป็นสีปกติ นี่ครับ ส่วนลูกผสมเดี๋ยวผมจะ ลูกผสมน้ำสองเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับน่าจะถึงเดือนแล้วเหมือนกันเดี๋ยวต้องไปนับวันใหม่นะ ชุดนี้ก็43วันแล้วนะครับ มีตัวตาบอดอยู่ตัวนะน่าจะถูกยุงกัดนะครับตอนกลางคืน แล้วก็เหลือตอนนี้เหลืออยู่9ตัวนะ จาก11นะครับ ไข่12ใบนะฟักมา11แล้วก็เหลืออยู่9ตัวนะตอนนี้นกมันกินนะครับ นี่นะครับ น่าจะรอดแล้วนะตัวลูกผสมเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับเหลือตัวเดียวนะครับตอนนี้ อีก2ตัว ไม่แข็งแรงนะแล้วก็ ไปแล้ว นะครับเดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะ ตัวนี้ตัวผู้นะครับ นี่นะแข้งจะเป็นสีเทาออก ไม่แน่ก็เป็นสีเขียวเหมือนแม่เขานะแม่เขาเป็นแข้งเขียวนะครับ นี่นะครับ โฟกัสหรือเปล่า ไม่โฟกัสนะ เนี่ยประมาณนี้นะครับแข้ง นี่คือแข้งคล้ายๆของแม่เขานะครับตัวนี้เป็นตัวผู้นะ กล้องไม่โฟกัสนะ แล้วตัวอื่นนะ นี่นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวผู้สีขาวอีกตัวนะ แข้ง ส่วนมากตัวสีขาวแข้งจะจางๆนะครับเดี๋ยว นี่ตัวนี้แข้งเขียวนะครับอีกตัวหนึ่งตัวนี้ตัวเมีย นะครับ ผมจะจับตัวผู้สีปกติให้ดูนะ ตัวนี้ นี่ครับหงอนแดงแล้วนะ นี่คือแข้งปกตินะครับ แต่มีตัวดำกว่านี้อีกนะแข้ง อยู่ไหนไม่รู้เดี๋ยวผมจับให้ดู นี่นะครับ นิ่งนะพวกนี้พอจับ เริ่มไปแล้วนะพออาหารหมดนี่นะครับ เดี๋ยวจะเรียกมาใหม่นะขอ เตรียมอาหารกันแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ อาหารนี่คืออาหารหมูนมนะครับ เม็ดยาวหน่อยนะเพราะว่ารอบนี้ผมไม่เห็นเม็ดเล็กนะก็เลยเอาเม็ด ยาวเม็ด ใหญ่มานะ ก็มาหักให้เขานะครับอย่าให้ทางยาวๆนะมันก้างนะครับ ตัวใหญ่ยังก้างเลยนะบางทีถ้าเม็ดยาวจริงๆนี่นะครับ เสริมไม่ต้องมากนะครับเพราะเดี๋ยวหงอนเขาจะใหญ่เกินนะให้แค่ตอนนี้เลยพอ ผลัดเป็นขนหนุ่มแล้วก็ไม่ต้องให้แล้วก็ได้นะให้อาหารไก่ธรรมดาก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากผมจะไม่ค่อยให้แต่ข้าวเปลือกนะผมจะบำรุงเฉพาะตอน เป็นลูกเจี๊ยบอะไรแบบนี้นะครับ จะได้ตกแข็งแรง นี่ ตัวนี้ หางอะไรงอกนะครับดูเริ่มดูออกแล้ว ตัวขาวสองตัวนี่คือตัวพี่ใหญ่สุดนะครับ จับไม่ได้นะตัวเดียวกัน นะฮะ เชื่องนะพวกนี้ ถึงไม่เอาอาหารล่อมันก็เชื่องนะแต่ว่ามันถึงเวลาให้อาหารนะผมก็เลยต้องเอาอาหาร ล่อเขามาจะได้ง่ายๆหน่อย นี่ครับ ไม่รู้จะเป็นสีอะไรนะครับ จะเป็นสีสาหรือสีเหมือนแม่เขาก็ไม่รู้นะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยนะฮะ หางออกแล้ว นะครับ มีตัวเมีย นะครับ แข้งเขียวนะส่วนใหญ่ตัวเมียจะเป็นแข้งเขียวเกือบทุกตัวนะเหมือนแม่เขานะครับ หงอนส่วนมากจะได้พ่อนะครับหงอนจักไม่ค่อยเยอะ นั่นคือตัวพ่อเขานะ นี่นะครับ ส่วนตัวนี้ตอนเด็กๆมันเป็นแข้งขนนะครับแข้งเป็นขนขึ้นมาแล้วก็ตอนนี้ผลัดแล้ว ขนหลุดออกมาแล้วนะครับตัวเมียตอนนี้ตอนแรกผมนึกว่าตัวผู้ นี่นะครับ ขนหลังก็เริ่มแทงขึ้นมาแล้วนะขนหลอด ตัวเมียจะยังเล็กๆอยู่นะตัวส่วนใหญ่มันจะกินไม่ทันตัวผู้นะตัวผู้มันจะกินเร็วนะ พวกชอบกินเสร็จแล้วมันชอบไปกันเลยนะพวกนี้ นะครับ มันจะมีตัวสีเข้มสุดๆอยู่ตัวนึง ไม่รู้ไปไหนแล้ว นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับยังเหลืออีกตัวนึงอยู่ตรงนี้ ตัวนี้นะที่ตาบอด กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยนะ น่าจะบอดข้างนะไม่แน่ก็อาจจะไม่บอดนะแค่มัวๆนะแต่มันไม่ค่อยมองมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับข้างนึงข้างขวามันมองไม่ค่อยเห็น นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ที่บ้านเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูอีก พวกลูกผสมนะครับ น่าจะถ่ายพรุ่งนี้นะแต่ไม่รู้ว่าจะลงวันไหน นี่นะครับ ฝนตกนะเมื่อวานวันนี้ ก็เลย เอาไก่มาลงดินนะครับ เพราะว่าหญ้ามันเริ่ม ออกยอดออกมาแล้วนะครับพอผมตัดหญ้าไป กันแหละ สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ